โครงการคัดแยกขยะที่ต้นทาง เป็นกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมให้ชุมชนรักสิ่งแวดล้อมรักโลก เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการลดปริมาณขยะหรือขยะที่สามารถแยกนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ตามหลักการ 3 Rs อันได้แก่ ใช้น้อยหรือลดการใช้ Reduce และใช้ซ้ำ Reuse ทั้งนี้ก็ช่วยทำให้สิ่งแวดล้อม บ้านเรือนชุมชนสะอาดน่าอยู่ ลดการเกิดกลิ่นเหม็นแมลงวัน พาหะนำโรคต่างๆ ที่สำคัญสามารถนำขยะเหล่านี้ เมื่อคัดแยกแล้ว ก็นำมาขายสร้างรายได้ เก็บเป็นเงินสะสม เป็นเงินทุนหมุนเวียนเล็กๆ น้อยๆ ให้ครอบครัวต่อไป
อยากให้อบต.เสียวทุกผู้ใหญ่บ้านสมัครซะแล้วก็มาเบิ่งกันก็ถือมาคือกันคนละถุงสองถุงก็จะดี อันนี้ฝากคิดนะครับว่ายอดเงินเรามีหลายเป็นใด บอกง่ายเมียนอกตัวเงิน
ของผู้ใหญ่บ้านผู้เดียวบ่นี่
โครงการคัดแยกขยะที่ต้นทาง เป็นกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมให้ชุมชนรักสิ่งแวดล้อมรักโลก เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการลดปริมาณขยะหรือขยะที่สามารถแยกนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ตามหลักการ 3 Rs อันได้แก่ ใช้น้อยหรือลดการใช้ Reduce และใช้ซ้ำ Reuse ทั้งนี้ก็ช่วยทำให้สิ่งแวดล้อม บ้านเรือนชุมชนสะอาดน่าอยู่ ลดการเกิดกลิ่นเหม็นแมลงวัน พาหะนำโรคต่างๆ ที่สำคัญสามารถนำขยะเหล่านี้ เมื่อคัดแยกแล้ว ก็นำมาขายสร้างรายได้ เก็บเป็นเงินสะสม เป็นเงินทุนหมุนเวียนเล็กๆ น้อยๆ ให้ครอบครัวต่อไป